วันนี้เนี่ยผมมาแนะนำนักเตะงบ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับที่เล่นได้ทั้งสองโหมดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับผมแนะนำให้ทุกตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ ร้าน OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมาแล้วกว่า ห้า ปี สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น website เพจ OverTopup หรือจะ add Line Over Underscore Top Up อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาแนะนำนักเตะงบ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ย หลายคนบ่นกันนะครับ เพราะว่าผมแนะนำกองหน้าในโหมด Manager ไปนะครับเพื่อนๆ ซึ่งแน่นอนนะครับกองหน้าในโหมด Manager เนี่ย โอ วี อาร์ จะต้องเยอะนะครับ พอ โอ วี อาร์ เยอะนะครับ นักเตะราคาก็จะแรงนั่นเองนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆดูจบคลิปเนี่ยท้ายคลิปผมแนะนำไปนะครับ ตัวที่งบน้อย แล้วเล่นในโหมด Manager ได้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำใหม่นะครับ วันนี้งบ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับเพื่อนๆ ที่เล่นได้ทั้งสองโหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมแนะนำให้ทุกตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลย เริ่มที่กองหน้านะครับสำหรับงบ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ เราน่าจะได้ โอ วี อาร์ ประมาณ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า นะครับเพื่อนๆ กองหน้านะครับ ในงบ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ ถ้าเพื่อนๆเน้น H นะครับ ก็จะมีเป็นคุณย่านะครับ คุณย่าตัวนี้ก็แนะนำทุกคลิปนะครับ คุ้มมากนะครับมาดูคุณย่าตัวนี้นะครับ แต่ต้องดักหน่อยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เล่นได้สองโหมดนะครับ แต่จะต้องเล่นหน้าคู่นะครับ สามารถเล่นหน้าคู่กับโมโกโก้ได้นะครับเพื่อนๆ โมโกโก้ตัวนี้นะครับ ห้าสิบ เอ็ม นะครับ ถ้าเม็ดส้มเนี่ยร้อยกว่า เอ็ม นิดๆนะครับเพื่อนๆ เป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับโมโกโก้ตัวนี้ เล่นได้สบายเลยนะครับเพื่อนๆ Manager ก็ได้นะครับ เท้าซ้ายเนี่ยคมมากนะครับโมโกโก้ มีพลังแฝงเหนือชั้นด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็โคตรคุ้มนะครับสองตัวนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆเน้น Manager นะครับ ก็จะมีหนึ่งตัวนะครับ เป็นดีนาตาเล่นะครับ ตัวนี้ก็คุ้มเช่นกันนะครับ สามตัวนี้สายพลิ้วหมดเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้สายตอกนะครับ จะมีเป็นไคลเวิร์ดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ตอกดีนะครับ คล้ายๆฟานบัตเทนเหมือนกันนะครับ Manager ก็เล่นได้นะครับ ตัวนี้ไม่แย่เลยนะครับเพื่อนๆ สี่ตัวนี้คุ้มแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับที่ตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะครับ แอล ดับเบิลยู ในงบ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ ตอนแรกที่ผมแนะนำก็จะเป็นชิโนล่านะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้า เอ็ม นะครับ น่าจะซื้อได้นะครับ ชิโนล่าตัวนี้เก่งมากนะครับเพื่อนๆ ได้ทั้ง เอ ทู เอ และก็ Manager เช่นกันนะครับ หรือถ้าอยากประหยัดงบนะครับ มีอดาซารีนะครับอดาซารีตัวนี้ก็โคตรคุ้มนะครับเพื่อนๆ ประมาณ เจ็ดสิบห้า เอ็ม นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ โอ วี อาร์ นะครับ ก็แนะนำเป็น Rashford นะครับ Rashford ตัวนี้นะครับ เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้า เอ็ม เช่นกันนะครับ ตัวนี้เก่งนะครับ Manager ก็เก่งนะครับ เอ ทู เอ ก็ตอกได้สับได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันเปิดบอลไม่ได้นั่นเองนะครับ นี่ครับ มีเหนือชั้นมียิงไกล Rashford เก่งนะครับ Manager ซื้อไปเล่นกันได้นะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าเป็น แอล ดับเบิลยู นะครับ สามตัวนี้เลยโคตรคุ้ม ต่อมานะครับที่ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับ สำหรับตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยต้องตัวนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ บากาโยโก้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ stat ดีมากนะครับ บากาโยโก้ นี่นะครับเพื่อนๆ เล่นได้ทั้ง เอ ทู เอ และก็ Manager นะครับ Manager ก็มียิงไกลมีเหนือชั้นนะครับเพื่อนๆ โคตรคุ้มนะครับตัวนี้ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่ข้อเสียก็คือมันจะหมดเร็วไปนิดนึงนะครับ เราก็สามารถซื้อเนโต้นะครับ ไปเป็นตัวสำรองได้นะครับ เนโต้ตัวนี้ก็ประมาณ แปดสิบ เอ็ม นะครับเพื่อนๆ ก็ stat คล้ายๆกับบากาโยโก้เลยนะครับ เท้าก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สองตัวนี้ สลับกันลงตัวจริงได้นะครับเพื่อนๆ โคตรคุ้มนะครับ สองตัวนี้ แต่ถ้าซื้อตัวเดียวก็แนะนำเป็นบากาโยโก้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเอาไปเล่นโหมด Manager ได้ดีกว่านะครับ ต่อมานะครับที่ตำแหน่ง ซี เอฟ ซี เอฟ มันราคาไม่แรงนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เนี่ยก็ ซื้อตัวร้อยหนึ่งก็ได้นะครับ นี่นะครับพุสคัสนั่นเองนะครับ ก็เพิ่มงบไปประมาณ สิบห้า สิบหก เอ็ม นะครับ เราได้พุสคัสมาเล่นนะครับ ตัวนี้ก็เก่งอยู่แล้วนะครับใน Manager สี่ สาม สาม False Nine นะครับ ถ้าใครเล่นอยู่ เอาพุสคัสไปยืนได้นะครับเพื่อนๆ เอาไปเชื่อมเกมนะครับ เอาไปปั่นหน้ากรอบนะครับ ตัวนี้เล่นได้นะครับ ต่อมาที่ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะครับ ซี เอ็ม จะหายากนิดนึงนะครับเพื่อนๆในงบ หนึ่งร้อย เอ็ม ก็เบิกแคมป์ตัวนี้เล่นได้นะครับ งบ ร้อย เอ็ม ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มเหมือนกันนะครับ แต่ stamina มันจะหมดเร็วไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆ Manager ก็เล่นได้นะครับ ตัวนี้ไม่แย่นะครับเพื่อนๆ และก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นดิบาร่านะครับ ดิบาร่าตัวนี้เก่งมากนะครับ Manager นี่ครับเพื่อนๆ หกสิบ กว่า เอ็ม เองนะครับ เล่นได้สบายนะครับดิบาร่า พลังแฝงครบมากนะครับ Manager เนี่ยโหดเลยนะครับ ตัวนี้ มีทั้ง Playmaker มีทั้งเหนือชั้นนะครับดิบาร่า อนาคตถ้าเพื่อนๆมีตังก็แนะนำให้ซื้อฮัมซิกนะครับ ตัวนี้ยังไงก็คุ้มนะครับ ได้ทั้ง Manager แล้วก็ Head to Head นะครับฮัมซิก ต่อมาที่ตำแหน่ง แอล เอ็ม นะครับ สำหรับตำแหน่ง แอล เอ็ม นะครับ เกินงบนิดนึงนะครับสำหรับมิโตมะตัวนี้ แต่ถือว่าคุ้มนะครับเพื่อนๆ ได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย ด้วยนะครับ speed ดีมากนะครับมิโตมะ แต่ถ้าไม่อยากเกินงบก็ซื้อแม็กซิแมงนะครับ เนี่ยเพื่อนๆ โคตรคุ้มนะครับแม็กซิแมง Manager ก็เก่งนะครับ ตัวนี้มีเหนือชั้นมียิงไกลนะครับเพื่อนๆ เล่นได้เลยนะครับ งบประมาณ หกสิบ เอ็ม นะครับ ต่อมาที่ตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับ ซี เอ็ม ในงบ หนึ่งร้อย เอ็ม เนี่ยจะหายากนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีตัวแรกนะครับเป็นโฟฟาน่านะครับ ตัวนี้มาตั้งแต่เกมเปิดนะครับ และก็เพิ่งมาตัวใหม่ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ เนี่ยเพื่อนๆประมาณ แปดสิบ กว่า เอ็ม นะครับ เล่นได้นะครับโฟฟาน่าตัวนี้คือทีเด็ด Manager นะครับเพื่อนๆ เก่งมากนะครับใน Manager มีพลังแฝงยิงไกลนะครับ และดูการยิงไกล หนึ่งร้อยห้า นะครับเพื่อนๆ แต่ว่า เอ ทู เอ มันจะเป็น สาม ดาวนะครับ อาจจะเล่นยากนิดนึง แต่ก็เล่นได้แน่นอนนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็นซาบิเซอร์นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆโคตรคุ้มนะครับ เจ็ดสิบ กว่า เอ็ม นะครับซาบิเซอร์ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นะครับ เล่นได้สบายนะครับซาบิเซอร์ตัวนี้ ก็ได้ทั้ง เอ ทู เอ และก็ Manager เช่นกันนะครับ Manager จะมียิงไกลด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ยิงไกล หนึ่งร้อยสี่ นะครับ เอาไปยืนคู่กับโฟฟาน่าได้เลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของ สอง ตัวนี้ก็คือ skill move มันเป็น สาม ดาวนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ สี่ ดาวก็ต้องเล่นโซกาเตสนะครับ แต่ว่าโซกาเตสเนี่ยมันจะเกินงบไปนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเอาคุ้มจริงๆก็ สอง ตัวนี้นะครับเพื่อนๆคุ้มมาก ต่อมานะครับที่ตำแหน่ง อาร์ เอ็ม นะครับ อาร์ เอ็ม คุ้มสุดก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ฟาทาวูนั่นเองนะครับ แต่จะเกินงบไปนิดนึงนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม แลกกับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับเพื่อนๆ ต่อมาที่ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็ม ถ้าอยากได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย ก็แนะนำเป็นโอนาน่าตัวนี้นะครับ เนี่ยประมาณ แปดสิบ กว่า เอ็ม นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย stamina มันน้อยไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ถ้าอยากได้ stamina เยอะๆนะครับ ก็จะแนะนำเป็นรามิเรสนะครับ โคตรคุ้มนะครับรามิเรสตัวนี้ ประมาณ แปดสิบแปด เอ็ม นะครับเพื่อนๆ แต่รามิเรสมันไม่ค่อยเก่งมากนะครับในโหมด Manager ถ้าอยากได้ตัวเก่ง Manager ด้วยก็เพื่อนๆต้องอัพอีกนิดนึงนะครับ อัพมาเอามาเทลตัวนี้นะครับ ตัวนี้เก่ง Manager นะครับเพื่อนๆ แต่ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ ต่อมานะครับที่ตำแหน่ง แอล บี นะครับ แอล บี ตอนนี้น่าสนใจมากนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ กาดิโอครูนะครับ แต่จะต้องดักนะครับเพื่อนๆ เป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับ กาดิโอครูตัวนี้ในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ speed ดีมากนะครับ stamina ห้าดาวนะครับ work rate เป็นสูงสูงนะครับ น่าเล่นมากนะครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับที่พอจะเล่นได้เหมือนกันก็คือไบด้าตัวนี้นะครับ นี่ฮะงบ ร้อยเอ็ม ก็ต้องดักเช่นกันนะครับเพื่อนๆก็สองตัวนี้เล่นได้นะครับ ต่อมาที่ตำแหน่ง ซี บี นะครับ ซี บี หายากหน่อยนะครับเพื่อนๆในงบ ร้อยเอ็ม นะครับ ก็จะมีตัวเก่านะครับ เดลิกนะครับตอนนี้ถือว่าคุ้มนะครับเพื่อนๆ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับ ถ้าเป็น หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับก็แนะนำเป็นเนต้านะครับนี่นะครับประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับเพื่อนๆเนต้าตัวนี้ยังเล่นได้นะครับก็มีแค่สองตัวนี้นะครับในงบประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับที่น่าสนใจ ต่อมาที่ตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ตำแหน่งแบ็คขวาในงบ ร้อย เอ็ม ไม่ต้องเลือกเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับสุดแล้วนะครับสำหรับโจนาธานคอร์ส เจ็ดสิบ เอ็ม นะครับเพื่อนๆต้องดักนิดนึงนะครับ และก็ตำแหน่งสุดท้ายนะครับตำแหน่งประตูนะครับตัวนี้โคตรคุ้มนะครับ มันเทวูดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ฮะแต่ต้องดักเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ คุ้มมากนะครับตัวนี้ และก็จะมีหนึ่งตัวนะครับติดกับมันเทวูดเลยก็คือแรมเดลนะครับ ตัวนี้ก็คุ้มเช่นกันนะครับเพื่อนๆ สองตัวนี้เล่นได้เลยนะครับ แรมเดลก็เก่งนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันเทวูดเนี่ยมันจะมีกว้างไกลด้วยนะครับ ถ้าจะแนะนำก็แนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับ stat ดูดีเลยนะครับตัวนี้ ไม่แย่นะครับเพื่อนๆในงบ ร้อย เอ็ม คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆในการตัดสินใจเลือกซื้อนักเตะนะครับ ก็ทำให้แล้วนะครับงบน้อยๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ